สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมที่เคารพทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Thai Military กันอีกเช่นเคยนะครับ และในวันนี้นะครับแอดมินก็จะมาพูดถึงเกาหลีเหนือนะครับ และลูกพี่ใหญ่อย่างจีน เรียกได้ว่าณชั่วโมงนี้พวกเขามีความคึกจัดเป็นอย่างมากครับคุณผู้ชมครับหลังจากการพ่ายแพ้ของนโยบายต่างประเทศของสหรัฐอเมริกาในประเทศอัฟกานิสถานนะครับ จึงทำให้ขณะนี้นะครับสหรัฐอเมริกาและพันธมิตรของพวกเขานั้นได้เบนเข็มมาแสดงแสนยานุภาพในทะเลจีนใต้แทนนั่นเองครับ ซึ่งทั้งนี้นะครับก็มีนักวิชาการหลายๆท่านได้ออกมาให้ความเห็นว่าสมรภูมิแห่งนี้จะมีความร้อนแรงขึ้นมาอย่างแน่นอนครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับคุณผู้ชมวันนี้แอดมินขอพาทุกท่านนะครับไปรับชมแสนยานุภาพของเกาหลีเหนือนะครับว่าประเทศเกาหลีเหนือนะครับพวกเขามีอาวุธชนิดไหนบ้างที่สามารถตอบโต้สหรัฐอเมริกาได้ และนอกจากนี้นะครับลูกพี่ใหญ่อย่างจีนจะกำลังขยับปีกไปในทิศทางไหนนะครับเดี๋ยวในวันนี้แอดมินขอเชิญชวนทุกท่านนะครับไปรับชมในรายงานพิเศษของ Thai Military พร้อมๆกันเลยครับ คุณผู้ชมครับเมื่อไม่กี่วันมานี้ก็มีรายงานข่าวว่าทางประเทศเกาหลีเหนือนะครับเขาก็ได้เปิดโรงงานนิวเคลียร์อีกครั้งเป็นการเดินเครื่องจักรนั่นเองครับอันนี้ก็เป็นรายงานจากทบวงการพลังงานปรมาณูระหว่างประเทศนะครับซึ่งเขาก็ได้ใช้วิธีการส่องดาวเทียมเข้าไปยังโรงงานของเกาหลีเหนือนะครับทางนี้ก็ได้ตรวจพบว่าโรงงานแห่งนี้ได้เดินเครื่องจักรอีกครั้งนะครับโดยจากภาพเนี่ยมันได้ชี้ชัดว่าเกาหลีเหนือนะครับได้ปล่อยน้ำหล่อเย็นในโรงงานแห่งนี้นะครับถือได้ว่าเป็นการเริ่มกระบวนการนิวเคลียร์อีกครั้งนะครับหลังจากที่การดำเนินการทางนิวเคลียร์ของเกาหลีเหนือนั้นได้หายไปสักพักหนึ่งครับและจากการกระทำในครั้งนี้นะครับคุณผู้ชมผู้เชี่ยวชาญหลายๆท่านก็คาดการณ์ว่าเกาหลีเหนือนั้นต้องการส่งสัญญาณบางอย่างนะครับไปถึงประธานาธิบดีโจไบเดนของสหรัฐอเมริกานั่นเองครับทั้งนี้นะครับคุณผู้ชมเกาหลีเหนือนั้นได้มีการพัฒนาอาวุธนิวเคลียร์อย่างต่อเนื่องครับนับตั้งแต่เจ้าหน้าที่ตรวจสอบของ ไอ เอ อี เอ ถูกขับออกจากประเทศเกาหลีเหนือครับพวกเขาก็ได้มีการทดสอบอาวุธนิวเคลียร์ครั้งสุดท้ายในปี สองพันสิบเจ็ด ที่ผ่านมานี้เองครับและจากการรายงานของสื่อต่างประเทศนะครับคาดว่าเกาหลีเหนือนั้นมีนิวเคลียร์มากถึง หกสิบ ลูกแต่ว่าจากการประเมินของกองทัพบกสหรัฐนะครับเขาก็ได้บอกว่าเกาหลีเหนือนั้นมีนิวเคลียร์ประมาณ ยี่สิบถึงสี่สิบ ลูกครับ และเหตุผลสำหรับการพัฒนาอาวุธนิวเคลียร์ของประเทศเกาหลีเหนือนะครับผู้นำทางทหารของพวกเขาก็ได้อ้างว่าเพื่อเป็นการป้องกันการแทรกแซงนะครับจากมหาอำนาจของประเทศจากฝั่งตะวันตกครับโดยพวกเขานั้นได้ยกตัวอย่างของประเทศลิเบียครับการที่ผู้นำของลิเบียนะครับนั่นก็คือนายโมฮัมหมัดกัดดาฟีนะครับได้ยอมปลดอาวุธนิวเคลียร์และหลังจากนั้นเขาก็ถูกโค่นล้มในเวลาต่อมานั่นเองครับและนี่ก็คือแสนยานุภาพที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งของเกาหลีเหนือนะครับเรียกได้ว่าพวกเขานั้นไม่ธรรมดาจริงๆครับ เอาละครับคุณผู้ชมทีนี้เรามาดูว่าประเทศเกาหลีเหนือนั้นมีขีปนาวุธชนิดไหนบ้างที่สามารถโจมตีทหารของสหรัฐอเมริกาได้ และขีปนาวุธชนิดแรกของเกาหลีเหนือนะครับคุณผู้ชมนั่นก็คือฮาวาซองสิบสองนั่นเองครับโดยพวกมันสามารถยิงได้ไกลถึง สี่พันห้าร้อย กิโลเมตรเลยทีเดียวครับทำให้ฐานทัพของสหรัฐหลายแห่งบนเกาะกลวมนะครับที่อยู่ในมหาสมุทรแปซิฟิกอยู่ในระยะการโจมตีของเกาหลีเหนือได้ครับ ต่อมานะครับคุณผู้ชมมันก็คือขีปนาวุธฮาวาซองสิบสี่นั่นเองครับซึ่งขีปนาวุธชนิดนี้พวกมันก็มีศักยภาพที่สูงขึ้นมาอีกจากการศึกษานะครับพวกมันสามารถเดินทางได้ไกลถึง หนึ่งหมื่น กิโลเมตรเลยทีเดียวถ้าหากว่าพวกมันโดนยิงจากวิถีโค้งในมุมที่สูงสุดนะครับจึงทำให้ขีปนาวุธของเกาหลีเหนือชนิดนี้นะครับมีขีดความสามารถที่จะเดินทางไปถึงนครนิวยอร์กของสหรัฐอเมริกาได้เลยครับ สุดท้ายก็คือขีปนาวุธแบบฮาวาซองสิบห้าครับคุณผู้ชมโดยพวกมันนั้นมีพิสัยการยิงสูงสุดถึง หนึ่งหมื่นสามพัน กิโลเมตรเลยทีเดียวครับโอ้โหเรียกได้ว่าไกลมากๆเลยนะครับซึ่งขีปนาวุธชนิดนี้นะครับคุณผู้ชมมันได้รับการยืนยันแล้วว่าสามารถยิงไปได้ทั่วพื้นที่ของทวีปสหรัฐเลยทีเดียวครับโอ้โหเรียกได้ว่าพื้นที่ของสหรัฐนั้นอยู่ในระยะยิงของประเทศเกาหลีเหนือเกือบทั้งหมดนั่นเองครับอย่างไรก็ตามนะครับคุณผู้ชมสำหรับขีปนาวุธที่กล่าวมานี้นะครับพวกมันสามารถติดหัวรบนิวเคลียร์ได้ทั้งสิ้นครับ ซึ่งจากการขยับตัวครั้งนี้ของเกาหลีเหนือนะครับคุณผู้ชมผู้เชี่ยวชาญต่างก็คาดว่าเกาหลีเหนือต้องการที่จะเจรจากับสหรัฐเรื่องที่สหรัฐคว่ำบาตรเกาหลีเหนือนั่นเองครับอย่างไรก็ตามการเจรจานั้นก็ได้เกิดขึ้นตั้งแต่สมัยประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์แล้วครับแต่ว่าการเจรจาต่างๆนั้นล้มเหลวครับและมาถึงในยุคของลุงโจนะครับคุณผู้ชมเราก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าลุงโจไบเดนจะเอาอย่างไรกับเกาหลีเหนือครับ ทั้งนี้นะครับคุณผู้ชมทางสหรัฐนั้นพวกเขาก็มีระบบป้องกันขีปนาวุธอย่างดีครับยกตัวอย่างเช่นเครือข่ายดาวเทียมตรวจจับขีปนาวุธทั่วโลกนะครับซึ่งสหรัฐนั้นได้ลงทุนกับโครงการนี้เป็นอย่างมากครับนอกจากนี้พวกเขายังมีระบบต่อต้านขีปนาวุธแบบทาร์นะครับและระบบป้องกันภัยทางอากาศแบบเอจิสครับซึ่งเรียกได้ว่าเป็นระบบป้องกันภัยทางอากาศที่เข้มแข็งเป็นอย่างมากนั่นเองครับ ส่วนการโจมตีกลับของสหรัฐนะครับพวกเขาก็มีเครื่องบินทิ้งระเบิดทางยุทธศาสตร์ครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องบินทิ้งระเบิดแบบสเตลหรือว่าคุณปู่อย่าง บี ห้าสิบสอง นะครับซึ่งก็เรียกได้ว่าพิษสงของพวกมันนั้นล้วนแต่รุนแรงและร้ายกาจเป็นอย่างมากครับและที่กล่าวมานี้นะครับคุณผู้ชมเรายังไม่รวมไปถึงกองเรือบรรทุกเครื่องบินของสหรัฐอเมริกาครับเรียกได้ว่าทางสหรัฐอเมริกานั้นมีของเล่นนานาชนิดนะครับที่สามารถเอาไว้รับมือกับเกาหลีเหนือได้อย่างสบายครับซึ่งนี่ก็เป็นข้อมูลแต่เพียงคร่าวๆนะครับคุณผู้ชมและถ้าเกิดว่าหากเกิดการรบกันจริงนั้นก็ไม่มีใครนับที่จะสามารถคาดเดาสถานการณ์ได้อย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ เอาละครับคุณผู้ชมทีนี้เรามาดูความเคลื่อนไหวทางฝั่งพี่ใหญ่อย่างจีนกันบ้างนะครับจากการรายงานของสื่อจากไต้หวันนะครับเมื่อวันที่หกกันยายนที่ผ่านมาครับพวกเขาได้ระบุว่าเครื่องบินทางทหารของจีนนะครับจำนวนมากถึงสิบเก้าลำรวมไปถึงเครื่องบินทิ้งระเบิดที่สามารถใช้ระเบิดนิวเคลียร์ได้ได้บินเข้าสู่น่านฟ้าของไต้หวันนะครับทางทิศตะวันตกเฉียงใต้เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาครับทั้งนี้นะครับคุณผู้ชมฝูงบินรบของจีนดังกล่าวนะครับก็ได้ถูกติดตามจากเครื่องบินขับไล่จากทางไต้หวันครับซึ่งทางไต้หวันนั้นก็ได้แจ้งไปทางวิทยุนะครับให้นักบินของจีนบินเครื่องบินเหล่านั้นออกไปนะครับและนอกจากนี้นะครับคุณผู้ชมทางไต้หวันนั้นก็ได้บอกว่าเครื่องบินเหล่านี้ตกอยู่ในระยะการโจมตีของอาวุธป้องกันภัยทางอากาศของไต้หวันอีกด้วยครับและสำหรับฝูงเครื่องบินรบที่ทางการจีนส่งมาในครั้งนี้นะครับคุณผู้ชมมันก็ประกอบไปด้วยเครื่องบินทิ้งระเบิดทางยุทธศาสตร์ เอช หก เค จำนวนสี่ลำครับนอกจากนี้นะครับคุณผู้ชมยังมีเครื่องบินขับไล่แบบ เจ สิบหก จำนวนสิบลำและเครื่องบินแบบ ซู สามสิบ จำนวนสี่ลำเครื่องบินขนส่งแบบ วาย แปด และเครื่องบินเตือนภัยทางอากาศล่วงหน้าอีกด้วยครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับคุณผู้ชมทางการจีนนั้นไม่ได้ให้ความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ครับเพราะว่าทางการจีนนั้นถือว่าไต้หวันเป็นของตนเองอยู่แล้วครับและนี่ก็เป็นข่าวสารและบทวิเคราะห์ต่างๆที่นำมาฝากทุกท่านนะครับหากคุณผู้ชมนะครับคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับแอดมินก็อยากให้ทุกท่านร่วมกันคอมเมนต์ครับซึ่งคลิปที่ผ่านๆมานั้นแอดมินก็อ่านทุกคอมเมนต์นะครับแล้วก็รู้สึกดีมากนะครับที่ทุกท่านต่างให้ความสนใจแล้วก็ร่วมกันคอมเมนต์เป็นจำนวนมากครับและถ้าหากว่าคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใดนะครับแอดมินก็ขออภัยทุกท่านมาณที่นี้ด้วยครับสำหรับวันนี้แอดมินคงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ